สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา วิธีการแกะ โทรทัศน์นะครับ ไขควงแบบ นี่เป็นโทรทัศน์รุ่นเก่านะครับ ที่แกะก็คือใช้ไขควงแล้วก็ สว่านนะครับ นี่ครับ น็อตเยอะมากเลยครับ นี่ครับสว่าน ถ้าสว่านไม่ออกก็ ไขควงครับ ครับแกะ เอาแยกบอร์ดครับ แล้วก็เอาลำโพงออก เอาพลาสติกเอาหน้าจอออก เอาเขาเจียนเอาไว้ไงเขาเอาไว้ใช้แบบนี้ เจียให้ข่วง
ว่างอยู่ถังกับ โทรศัพท์ ทางมีด
เขาอยู่ มีสองเพื่อน
อยู่ได้เป็นอาทิตย์มันก็แข็งแท้ บ่อยากบ่ มันจะบกอ้วนบ่บกอ้วน
อืมเยี่ยมเยี่ยม อืม
ฟันเลยแก มีดฟันโลดว่ะ
มันบ่หิวข้าวติ
เอ้า อุ้ยโยนเซล สับเจ้าของเนาะ
เริ่มสิสดบ่กินข้าวนะ เอ๊ะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จ จะเป็นพลาสติก
มันบ่กินข้าวเป็นอาทิตย์
ครับ